สวัสดีครับช่องแจ็คกี้รถแห่แจ็คคิมซาวครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาแห่อยู่อ่า บ้านเอ่อ ลักเมืองครับ ลักเหลี่ยมลักเหลี่ยมนี่ครับ รถแห่ครับก็มามาฮอดแล้วครับผม อันนี้เป็นเวทีครับของอันนุยซาวครับนุยซาวกาฬสินธุ์ครับผม มื้อนี้รถแห่สามคันครับปะทะกันครับ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ นักเดี๋ยวนักร้องเขา กำลังถ่ายรูปอยู่ครับ นักร้องเขาเดี๋ยวพามาเบิ่งนักร้องครับนี่ครับ นักร้องเขากำลังเป็นได้แบบอยู่ครับตอนนี้ครับ ได้แบบรถแห่ครับผมนี่ ตากล้องครับตากล้องมื้อนี้มีเสียสวยๆใส่ครับผมนี่ ได้อยู่บ่ มึงเสร็จเสร็จเสร็จไหมซะก่อน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเวทีเขาเจ้าตั้งครับเจ้ากำลังตั้งเวทีครับตอนนี้ครับ เวทีใหญ่พอสมควรครับนี่ครับ ถ้าเบิ่งครับผู้สาวสิหลายบ่ครับมื้อนี้ แต่ว่าเขาว่าบ้านนี้ผู้สาวหลายแฮงครับผมโอ้ซุ่มตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งครับ นี่ครับมือกีตาร์มาแล้วครับมือกีตาร์ครับนี่ ขี่นี่มาแล้วนี่ครับโอ้อย่างเท่เลย โอ้ นี่ครับ กีตาร์มาแล้วครับ สภาพ อาหารการกินครับ นี่ครับทีมงานเดี๋ยวนักดนตรีกำลังมาครับ เวทีกำลังไกะแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งอาหาร ขอบปุ่นครับมื้อนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเว้า
แซ่บมากแซ่บมากนี่
เข้าจักหน่อยนี่ก็ใหญ่ถ้าเบิ่งโลด
แต่ว่าปีหน้า
พออยู่แค่นี้
ปีหน้าว่าจะอ่านไว้อยู่ครับ หาเบิ่งเบิ่งอยู่แล้ว อันนี้ครับ
แมนแมนครับแมน เออ ของไอ้หนุ่ยก็ก็อยู่นี่นะครับนี่นี่ นักร้องเขาครับ นี่ครับมือตาครับมือตามาแล้วครับผมนี่ โอ้น้ำ อาหารการกินครับ
จักเลยเขายันแม่นั่นเพิ่นเททัดไปอยู่
ครับบ่เป็นหยังครับแม่
น้ำแข็งเงิน
นี่ครับ
ก็ย่างไปเอาได้อยู่
ครับครับผมครับผม ยังก็อยู่อยู่นี่อัน
แกงเฮ็ดต้น
แกงเฮ็ด
เอากินก่อนแล้วมึงเจ้าหน่อยเอา
นี่ตัวกินนี่กินใส่
แล้ว
กินเลยบ่มีน้ำข้าเจ้าหรือน้ำเฮาน้ำกันนี่ล่ะ
<laughs> นี่ครับ
คลิปลง ยูทูบ ผมด้วยครับ
นี่ครับนี่
มวนหลอกมวนมันบ่ดังเด้
นี่เอกก่อน
นี่ครับ
มอนิเตอร์ก่อนมอนิเตอร์ก่อน
เป็นมาแล้วครับนี่
สวัสดีครับ
อืม
เปิดคลิปไป
เปิดแล้วเปิดแล้วเออใส่เสียสวยเลยครับมือนี่
เอาเปิดแล้ว ครบทีมเลย
ครบทีมครับจากกินเจ้า
มื้อนี้มีหอดหมอแค้นครับผม
บอกแก้มนะ
หมอแค้นครับหมอแค้น สื่อ
โอ้สุดยอดว่ะบอกแก้ม
ตรงตรงนี้ว่ามันจะดับหมดเลย
จะดำเก่งแดงกันบ่โอ้
โอ้ยขี้ผัวมันยังไงเลยวะ
เขาเป็นการเบิร์ดไอ้นี่บักกันข้างๆนี่
เดี๋ยวกล่องเดี๋ยวถับเบิ้งกล่องนี่ครับกำลังกำลังเช็คเช็คเศร้าครับผม เออไม่ไม่ เดี๋ยวต่อให้แป๊บนึง เดี๋ยวกำลัง check sound ครับผม กำลัง check sound กล่องครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวบ้าขึ้นไปเบิ้งเทิงครับ นี่ครับลงมาถ่ายรูปกันครับไปถ่าย เฮ็ดปกกันยังครับ
ที่คอยบ่เอาคอยฝากไง
นี่ ตากล้องตากล้อง เสียงได้อยู่วะ เสียงมันหน่อยวะ
ได้อยู่มันขาวอยู่กล่องตัวนี้
ในการในการ
กวางเอาแชร์กันอีกบ่ครับ เป็นไงมาฟัง
ผมได้แล้วไอ้ผมตั้งไว้อยู่เสื้อหาเสียงแชร์บักแห้งเลย
มันอย่างนี้ครับมันมันมันตัวอื่นบ่ได้ครับ นะครับเดี๋ยวผมมันมันจะมีกรอบนั่นไหมครับเดี๋ยวผมเอาฮุกเดี๋ยวผมจะติด
ไปแม่ไปตั้งให้เพื่อนแม่สัน หมอมือหมอแค้นยังหมอแค้น
ตั้งไปตั้งเลยบ่หรือจังได
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าลูกตูดขึ้นก็ได้ ตูดขึ้นจังหน่อยเพราะมันมันบ่ได้ไวปานนั้นมันพอได้ยิน
ไอ้ออกกวนเนี่ยทำ
เดี๋ยวสิไปเอาลูกตุ้นตุ้นบอกขึ้น
แต่ว่า
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังแห่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวว่าเบิ่งบรรยากาศ คนหลายครับครับ ส่วนมากอยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพายางเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิพา ยางเบิ่งครับ เมื่อนี้รู้สึกว่าเสียงจะออก ออกแห้งครับมื้อนี้เสียงเปลี่ยน เดี๋ยวพายางเบิ่งครับ
มาแล้วเขาจะเลี้ยงเบียร์เลี้ยง เจ้าเอาเจ้าเอา
นี่ครับนี่
รถแห่แจกคิมนะคะ จะจ้างก็จ้างไม่จ้างก็ไม่เป็นไรคือเทียบข้างให้รถมากกันเลยกันค่ะ
อ่าดิที่เด็ดเจ้าดามาอะไรครับคุณเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้ เอาเครื่องดนตรีมาขึ้นนี่ครับ
มือกองกัน ร้อยเอ็ดครับเป็นแอน
เครื่องดนตรีมาขึ้น
แซนวิดว่าอยู่กลางบ่ ขอที่อยู่กลาง
นี่ครับนี่
ขอบคุณครับผมขอบคุณทีมงานรถแห่แจ็คคิมซาววันนี้นะครับ
นี่ครับ
ผมวันนี้มายังไม่ได้ค่าตัวเลยนะครับ
ผู้นำร้องครับ
กลับบ้านเลย
ว่า
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากช่องกดไลค์กด subscribe ที่ช่องแจ็คกี้แจ็ครถแห่แจ็คคิมซาวด้วยนะครับผมตอนนี้รถชูสามหมื่น
ครับผมครับ
subscribe แล้วนะครับกดติดตามแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับผม ครัับ
บ
เรียบร้อยดี ตอนนี้มาส่งอ่า นักดนตรีครับนักดนตรีขึ้นเวทีต่อครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เล่นหมอลำยามมื้อคืนต่อครับ เป็นที่ทีมงานนักดนตรีเฮาเล่นหมอลำครับผม นี่ครับ แจ็คคิมซาวครับผม นี่ครับ เบสข้างละอ่าสิบสองครับผมหนึ่งสองสามสามสี่สิบสองครับผม จอดเทียบเลยครับ จอดเทียบเอากลองเอาเอายังขึ้น เอาเครื่องดนตรีกีตาร์ขึ้นครับผม แห่เพิ่งแล้วเนาะครับนี่ คำแล้วครับ มื้อนี้แห่แล้วเอาหกโมงตรงครับ เก็บกล้องเก็บหยังครับมื้อนี้ถ่ายรูปถ่ายหยังบ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอครับบ่มีคนถ่ายซอยครับ นี่เป็นกล้องอ่า ที่เฮาใช้ถ่ายรูปครับ อันนี้กล้องถ่ายวิดีโอครับโซนี่ครับรู้สึกว่าโซนี่ภาพสวยครับโซนี่มีภาพสวย เดี๋ยวปิดนี่ปิดนั่นปิดนี่ไว้ นี่เปิดไฟแล้วเวทีเฮาเปิดไฟเรียบร้อยครับเวที เวทีใหญ่ครับเวที เวทีแปดห้องครับในแปดห้อง นี่